อ่ะ มาแล้วหรือยังเอ่ย ไลฟ์ใหม่ อยู่ดีๆ โอ บี เอส ก็หลุดไปเฉย นะฮะ มาแล้วใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อ้าว เออ ไลฟ์แล้วใช่ไหมเนี่ย งง ไลฟ์แล้วหรือยังอ่ะทุกคน ก็เลยงง โอ บี เอส มันมีปัญหาทุกคนงงมากเลยอ่ะ หมายถึงโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ไลฟ์นะ คืออัปเดตมาใหม่ปุ๊บ เจ๊งกระบงเลยเหรอ งงมาก นะฮะ อ่ะไลฟ์ใหม่แล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอส่งอนุญาตส่งลิงก์ไปในดิสก่อน บอกทุกคนก่อน งงไปหมด อี โอ บี เอส เนี่ย อ่ะ อ้าว โอ้ย คืออะไรวะเนี่ย มัน อ๋อ มันไอ้นี่เหรอ โอเค อ่ะ แจ้งเตือนบอกไปแล้วนะ ขออภัยทุกคนด้วยนะ อันนี้คือมาไลฟ์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ไลฟ์ต่อจากไลฟ์เมื่อกี้นี้นะฮะ ไม่ลบแล้วกัน <laughs> อีอันเมื่อกี้นี้ อุตส่าห์ชนะด้วยนะ แล้วเล่นอี อะไรนะ ตัวอะไรนะ ลืม เล่นคอนสวนไปชนะด้วย อะไรอ่ะ ป้าวอละคิด เออ หมุนมากค่ะไลฟ์ อืม นะฮะ วันนี้ย่าบาหยันประทับร่างหรอ เข้าเข้าออกออก สงสัยน่าจะเป็น เอ่อ สแตนของ อะไรนะ สแตนของโตเกียวนะฮะ มายุ่งย่ามกับไลฟ์ฉัน <laughs> เกี่ยวไหม สวัสดีน้องจูนจ้า นะฮะ ฟู สวัสดีครับนะ อ่ะ มา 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 ต่อ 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 เดี๋ยวมันจะห้าทุ่มก่อน เอา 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 พาไปเล่นแรงอะไรเนี่ย งงไปหมด เนี่ย skin เดี๋ยว เป็นแฝดกันปะเนี่ย ผมสีก็คล้ายกัน ชุดกราวเหมือนกัน สีขาวๆ เฮ้ย เออ นะฮะ เหมือนกันมากเลยอ่ะ สองคนเนี้ย วันนี้อิน วันนี้อินเทอร์เน็ตน่าจะบ้งเนาะทุกคนเนาะ หรือเปล่า คือฉันรู้สึกว่าภาพมันดูแตกๆด้วยนะเนี่ย เออ นะฮะ ไม่เน็ตก็ โอ บี เอส อะวันเนี้ย อะ งงไปหมด สัญญาณห่วยแตก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ๊ย skin อะไรอะ น่ารักจัง นักธนูอะ อ้าว ยีนี่มาแย่งฉันเล่นอีก เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ ยาย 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 อ๋อ ยายพี่ไรเล่น แมงสาบเหรอ โอ้ my god นะฮะ อ่ะ ใครดูอยู่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็ด้วยนะครับฟูนะ วันนี้มาดึกหน่อยเพราะว่าวอลาไปทำธุระข้างนอกด้วย นะครับฟูนะ เอ้ย จะให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจ Yeah let's make it done ทั้งทั้งที่รู้จะเป็นประจำ กอเอ้ยกอกู รอรักถูกทอดทิ้ง เออ เพลงอะไรก็ไม่รู้มาใหม่เยอะแยะมากมาย นะฮะ อันยองพี่ชาย อันยองฮาฟู เล่นสองตาพอนะจ๊ะ ต้องตื่นมา working จ้า เออ ฉันก็ต้องตื่นมา working เหมือนกัน เสียวเว้ย มาถึงก็เสียวเลย สวัสดีตามูจ้า ยังไม่หลับอีกเหรอ ปกติเธอเป็นคนนอนไวไม่ใช่เหรอนี่ นะฮะ อ่ะก็เชื่อมแม่งตรงนี้เลย จะทำไมล่ะ ใครจะทำไม นะฮะ เนี่ย skin สวยอยู่นะ มันดูเป็นแบบเหมือนชุดนอนอะ ป้าวอลาไม่รบกับเขมรหรอ อีบ้า งง นะฮะ นอนไวอะไร ดูบอลเป็นผีบ้า เอ้า ก็ช่วงนี้มันฤดูการแข่งอะไรกันหรือเปล่า เอ้า ไม่ได้หรอ เอ้า ไม่ได้หรอ เอ้า ทำไมมันวางไม่ได้อ่ะ มันไม่ใช่กำแพงหรอ ฉันงงมากนะ ยายพี่ไรอุตส่าห์ให้ฉัน ฉันงงไปหมด เอ้า แล้วยายนั่นเข้าไปแอบทำไม คือ หรือว่านางไปทำไอ้นี่วะ อ๋อ นางไปเอาไอ้นั่นปะ อ้าว ตายแล้ว แล้วฉันก็ไปว่าเขา <laughs> ห้องเธอมีอะไรให้ดูปะล่ะ เอ่อ อะไร อะไรเนี่ย คืออะไรกันเนี่ย ฮะ สองคนนี้เนี่ย <laughs> มาช่วยปั่นเครื่องนั้นนะมันเสร็จไวๆ โอเค กอเอ๋ยกอกู รอรักถูกทอดทิ้ง Watch ฮัลโหล อ้าว โอ้โห นี่มึงทำเครื่องไอ้นี่อีกช็อต หอยช็อตไปอีก อยากซื้อของจังเลย เอามันมองฉันแล้ว ตอนนี้มันมองฉันแล้ว แป๊บนึงนะทุกคนนะ ขออนุญาตซื้อของก่อนแล้วกันนะ ฮัลโหลโมชิโมชิสวัสดีค่ะอ่ะอ่ะอ่ะฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวก่อน เราค่อยซื้อ เฮ้ยเหลืออีกสองเครื่องเองอ่ะ รู้สึกว่าปั่นไวมากเลยนะเนี่ย สวัสดีไอโอปอ โอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นไงบ้างสบายดีไหม สวยขึ้นหรือเปล่า มีผัวแล้วหรือยัง นอนหลับพักผ่อนสบายดีไหม กินข้าวหรือยัง <laughs> นะฮะ ถามมาซับไม่รู้จะต้องตอบมาไหนก่อนเลยใช่ไหม <laughs> สวัสดีนะ อุ้ย นะฮะ งงค่ะ <laughs> เอางงทำไมล่ะ เราก็เป็นคนที่รู้จักกับยายโอปอไง ก็ต้องทักทายสวัสดีกันหน่อย หนึ่งนะ มีเครื่องไหนที่พอจะ อ่ะสักครึ่งหนึ่ง โอเค ได้อยู่นะ มันไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยนะสิเนี่ย แบบนี้เนี่ย แต่ว่ามีเครื่องหนึ่งที่น่าจะอยู่ไกล งงคนบ้าบอล เอาหรอ แล้วไปงงเขาทำไม เออ โอ้ยเครื่องนั้นน่ะเหลืออีกแค่นิดเดียวอ่ะ เอ้าเฮ้ยชิบหายละ เอ้า เอาไม่ปั่นเครื่องเหรอ นี่เนี่ยช็อตหอย ช็อตหอย เฮ้ย คืออะไรอะเพิ่มประจุไฟฟ้า เอ้า ฉันลืม ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย ฉันลืมปั่นน่ะ เอามัวแต่สังเกตคืออะไร มันคืออะไรเพิ่มประจุไฟฟ้างง เอ้า โอ้โห ก็จะไอ้นี่ให้เพื่อนกูว่าเพื่อนตายก่อนแน่นอน โอ้ holy shit เยแม่มดโกรธฉันแน่นอน โอ้ shit ล้มแล้ว มีใครไปเปิดหรือยังอ่ะ แย่แล้ว มันประกาศตามฉัน มาแล้ว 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 เฮ้ย หรือมันไม่มา มันแคมป์ มันแคมป์อยู่ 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 เปิดต่อเร็ว เปิดต่อเร็ว เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน มีทั้งปืน มีทั้งช็อตเนี่ย โอ้ย เพื่อนล้มอ่ะ เออ เลิศ เอา เฮ้ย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  เอ้า มันไม่ มันไม่มาตีเองนะ ว้าย ว้าย โอ้ย คืออะไรอ่ะ เออ อ่ะ อ่ะ โดนอีกแล้วมึง โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 โอ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ลืมกดใช้ไม่เห็นว่ามีอีแมลงมา เวรกรรมกู เอายายแม่มดตายแล้วเหรอ แทนที่จะออกเลย ฉันกลับทำให้เรื่องราวมันบานปลายอีก เออ อยากจะช่วยอีแม่มดไง ดันตุยเองซะอีกกู <laughs> โดนลุมด่าแล้วตอนเนี้ย งงไปหมด โอ้ยไม่ได้สังเกตอะไรเลยอะตาเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวนะยายนั่นชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ย ตั้งชื่อแต่ละชื่อ น้องนกงงค่ะพี่ตา งงเลยไหมล่ะ เออ นะฮะ อ่ะ โอเค ไปต่อกันเลยจ้า รอบนี้ไม่มึนแน่นอน เนี่ยเหมือนกันเดะเลยอ่ะ เอ้า อีหอยปอบยังไม่ทันได้อีนี่เลย